มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนม.1 และม.4 อาจต้องเลื่อนสอบนะคะ ตรีนุชยืนยันแล้วม.1 และม.4 อาจต้องเลื่อนสอบค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเรียกประชุมผู้บริหารรวมทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หารือเพื่อประเมินสถานการณ์ เปิดและปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2564 เบื้องต้นนะคะ ยังให้เปิดเรียนในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ตามเดิมไปก่อน เพื่อไม่ให้กระทบกับการเรียนการสอนของผู้ปกครอง จากนั้นจะประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะไปก่อนนะคะ หากว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นก็จะเลื่อนไปเปิดเรียนเป็นวันที่ 1 มิถุนายน และจะต้องมีการปรับแผน แต่จะไม่ปิดโรงเรียนพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ โดยครั้งนี้จะพิจารณาตามพื้นที่ความเสี่ยงและจัดรูปแบบการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละพื้นที่ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมการสอนเอาไว้ 5 รูปแบบ อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดมีแนวโน้มที่จะต้องเลื่อนวันสอบเข้าม.1 แล้วก็ม.4 ออกไปเล็กน้อยจากม.1 นะคะ ที่กำหนดจะสอบวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 และม.4 สอบในวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ก็จะให้เลื่อนไปก่อน อาจจะไปสอบในช่วงวันที่ 4 ถึง 12 พฤษภาคมแทนนะคะ แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด กำหนดผู้เข้าสอบและการรายงานตัวต้องไม่เกิน 50 คน หรือการใช้สถานที่ของโรงเรียนอื่นที่ใกล้เคียงเป็นสนามสอบ เพื่อกระจายนักเรียนให้เว้นระยะห่างตอนนั่งสอบ ไม่เกิดความแออัดค่ะ ทั้งนี้นะคะกระทรวงศึกษาธิการจะทำแผนเสนอให้สบค.พิจารณาตามความเหมาะสมต่อไป เด็กๆ และก็ผู้ปกครองนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวสอบขอให้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ